สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอน bypass นะครับ iPhone เจ็ด Plus ขึ้น iPhone ไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมใช้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone หรือ iPhone ไม่พร้อม ก็คือเงื่อนไขก็คือจะต้องติดรหัสติดล็อกมาแบบนี้นะครับ จะต้องไม่รีเซ็ตมานะครับ ถึงจะ bypass ซิมได้นะครับ ผมจะมาสอนการ bypass ซิมเพื่อให้กลับมาใช้สัญญาณซิมได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเครื่องนี้มีการรีเซ็ตมาเราก็จะ bypass Wi-Fi แต่วันนี้ผมจะพา bypass ซิมนะครับ อาจจะเป็นเครื่องมือสองที่ซื้อต่อกันมาเป็นงานช่างงานซากนะครับเมื่อเอามาลงจอ ก็ประมาณนี้นะครับ จะต้องติดแบบนี้ โอเค ก่อนจะใช้ Unlock Tool ในการ bypass ทุกคนจะต้องไป สาม ยู Tool ก่อนเพื่อทำการแฟลชเครื่องอัปเดตเวอร์ชันก่อนนะครับ โอเค เปิดเครื่องให้เรียบร้อยต่อสายคอมนะครับ เสียบสายเข้าไปนะครับ ตัวนี้ใช้วิธีการกด power กับตัวลดเสียงพร้อมกัน พอโลโก้ดับนะครับ ให้ปล่อย power นับไป ห้า วิเอาใหม่นะฮะคือกดพร้อมกันก่อนนะครับ พอเราพอพอโลโก้ดับนะครับ นับไป ห้า วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจึงปล่อย power นะครับ ดูใหม่นะครับ เริ่มนะครับ กดพร้อมกันนะครับ พอดับนับไป ห้า วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย power ครับมาแล้วนะครับที่หน้าจอคอมนะครับ โอเค คลิกเลยนะครับ คลิกก็จะเป็นเข้าสู่หน้าจอโหมด DFU โหมดนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ Go Flash นะครับ เลือก Go Flash จากนั้นมาดูข้างล่างครับ ตรงนี้ Return เนี่ย Return User Data อันนี้คือสำรองข้อมูลนะครับ ตัวนี้คือ Flash Flash เร็วแบบล้างข้อมูล ตัวนี้ในกรณีที่เราทำตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ แล้วอยากใช้ Wi-Fi เราจะมา Flash ตัวนี้นะครับกรณีนี้คือการทำ Wi-Fi นะครับ ใช้ตัว Flash Quick Flash Flash เร็วเรียก Flash เร็วนะฮะโอเค เราคลิกตัวแรกนะครับ Return นะครับ ตัวนี้กด Flash ได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับ ถ้าหากว่า driver เราพร้อมนะครับ คอมพร้อม driver พร้อม สายพร้อมนะครับ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยจนถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าโปรแกรมของเราเนี่ยเดินทางมาครึ่งทางแล้ว มีโอกาสรอดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่ามา error ระหว่างทาง สิบ บ้าง สิบห้า บ้าง สิบแปด บ้าง ยี่สิบสอง บ้าง สาม ยู Tool ก็จะแจ้งโค้ด error มาแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวก็จะแจ้งเป็นโค้ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง โค้ด เจ็ด แปด โค้ดอะไรก็ตามแต่ ซึ่งมีหลายปัจจัยมากนะครับ ที่สำคัญก็คือก่อนที่จะแฟลชตัวนี้ทุกคนจะต้องลง driver สาม ยู Tool ให้เรียบร้อยนะครับ driver ของ Unlock Tool driver ของมือถือนะครับที่สำคัญก็คือพื้นที่ของเครื่องจะต้องพร้อมด้วยนะครับ อย่างน้อยโปรแกรมพวกนี้ใช้พื้นที่อย่างน้อยก็ สิบ จิกแล้วนะครับในการทำงานนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคนะครับ นะถือว่าโอเคนะฮะ ตอนนี้เขากำลังจะแตกไฟล์แล้ว นะครับ พอ สามสิบสี่ ก็จะขึ้นไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ค่อนข้างเร็ว แต่จากนี้ไปเนี่ยแทบจะนานนะครับ บางเครื่องนี่แค่ สิบ นาที บางเครื่องนี่ปาไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะผ่าน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไปได้ ให้เรารอนะครับ ถ้าใครแฟลชหน้านี้แล้ว ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วยังไม่ได้ แสดงว่าเขามีปัญหาแล้วนะครับ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เท่าที่ผมทำเนี่ย ตรงนี้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที นะครับ เคยมีช่างท่านหนึ่งนะครับ ทำเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ นะ อาจจะเป็นเครื่องคอมค่อนข้างช้าด้วยนะครับ แต่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้มีโอกาสผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสผ่านนะ โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะครับ ไปดูซิว่ามันจะวิ่ง เลย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนไหนนะ มาดูกันนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ระยะเวลาประมาณ สิบ นาที นะครับ ก็ดูนะครับ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ ถือว่าขึ้นเร็วนะฮะ ขึ้นเร็วอยู่ ท่านใดที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับ ของเฟซผมนะครับ แล้วก็ สนใจในงาน บายพาสงานปลดล็อกนะครับ แบ่งปันกันได้ครับนะผมแบ่งปันกันได้ ก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็เทคนิคดีๆก็จะแบ่งปันกัน รู้อันไหนก็จะ รู้วิชาไหนก็จะบอกวิชานั้นนะครับ ห้าสิบห้าเนี่ยอาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ผ่านแน่นอนนะครับ อันนี้ก็หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เจ็ดสิบแล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะถือว่าเร็ว โปรแกรม สาม ยู ทู นะครับ โหลดได้ตาม Google นะครับ แล้วก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะฮะ จะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยนะฮะ ห้องทำงานก็ติดท้องทุ่งครับ ในระหว่างนี้ให้ทุกคนนะครับ โหลดตัว Unlock Tool นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมตัวนี้เนี่ยโหลดฟรีนะครับนะครับ โหลดฟรีแต่ถ้าอยากเปิดใช้ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นการ activate activate โปรแกรมหรือเปิดโปรแกรมนะครับ จ่ายทุกๆ สาม เดือน หก เดือนรายปีก็ได้เลือกได้ สาม แบบ นะครับ ถ้า สาม เดือนก็ เก้าร้อยเก้าสิบ หก หก เดือนก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถ้ารายปีก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปีละครั้งนะครับ แต่ถามว่าซ่อมครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้เงินกลับคืนแล้วนะครับ บางทีนะฮะ ท่านที่รับงานบายพาสมานะครับ อาจจะเป็นเครื่องสองเครื่องก็ได้เงินคืนแล้วได้ทุนคืนแล้วนะครับ ปลดสามเครื่อง ปลดสามเครื่องก็มีรายได้เข้าแล้วครับวันละพัน กำไรเลยนะครับนะเนี่ยโปรแกรมนี้ดีมากนะครับ จริงๆโปรแกรมปลดล็อกเนี่ยมีเยอะครับในในในโลกนะครับ แต่ Unlock Tool นี่ก็เป็นของคนเวียดนาม ซึ่งโอเคนะครับ อเนกประสงค์นะผมก็ใช้ตัวเดียวนี่แหละในการทำงานนะครับ หลายๆท่านมีเป็นสิบโปรแกรมเลยนะครับ เพราะว่ามือถือมันเยอะทุกวันนี้หลายหลายโปรแกรมหลายแบบ นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมต่อมานะครับให้ทุกคนมาที่ Unlock Unlock Tool นะครับ เปิดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องรีเซ็ตขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนนี้ยังนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ตัวเครื่องเพิ่งดับไปนะครับ สักครู่หนึ่งเขายังไม่ตื่นนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โลโก้ขึ้นมาแล้ว นะครับเดี๋ยวรอให้มันรีเซ็ตขึ้นมานะครับเราจะมีตัวขีดวิ่งตรงนี้ปื๊ดๆมานะฮะ อ่าโอเคครับตอนนี้เครื่องเข้ามาแล้วนะครับนี่เปิดมาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการบายพาสกันเลยนะครับตัวนี้ตอนนี้เราแฟลชเครื่องแล้วลง ROM เรียบร้อยอัปเดตเวอร์ชันเรียบร้อย อ่าต่อไปก็มาเลยครับ เราจะเข้าโหมด ดี เอฟ ยู เหมือนเดิมนะครับกด power กับลดเสียงพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อย power ครับ ดูที่หน้าจอคอมโอเคได้เสียงตึ้งแล้ว พอตึ้งแล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ดู นี่มาแล้วครับ สาม ยู Tool เชื่อมต่อกับคอมเรียบร้อยแล้ว ครับเป็นเข้าโหมด ดี เอฟ ยู นะครับก็เรียกโหมด ดี เอฟ ยู โอเคมาที่ฟังก์ชัน Apple ตรงนี้ครับกดคำว่า I understand แล้วมาเลือกตรงนี้ครับ พี ดับเบิลยู เอ็น ตัวนี้กดตัวแรกนะครับ เราจะเข้าโหมดตัวแรกก่อนเป็นฟังก์ชันแรกของการ bypass โดยใช้โปรแกรม Unlock Tool ก็คือ พี ดับเบิลยู เอ็น ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราเตรียมไฟล์ ramdisk เอาไว้เลยเนี่ยไฟล์ ramdisk ตัวนี้ผมโหลดเอาไว้ในโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ที่อยู่ในคอมเนี่ยจะต้องโหลดใส่ตัวโปรแกรม Unlock Tool เก็บไว้ ไฟล์ ramdisk ก็คือไฟล์ bypass นะครับเนี่ยกดติ๊กไว้โอเคเตรียมไว้เลยนะครับ แบบนี้ เลือกไฟล์แล้วจะเห็นว่ามันมีหลายแบบใช่ไหมฮะ ข้างล่างก็จะเป็น iOS สิบหก อันนี้เป็น iPhone แปด Plus ขึ้นไปเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ iPhone หก ธรรมดาเห็นไหมฮะ อันนี้ หก เอส หก เอส Plus เจ็ด เจ็ด Plus นี่ตัวเดียวกันนะครับ ในระหว่างการที่ boot พี ดับเบิลยู เอ็น ตัวนี้ให้มาสังเกตตรง สาม ยู Tool ด้วย ถ้าตรงนี้มันดับไปแสดงว่าสายหลุดหรือ driver มีปัญหาให้เข้าใหม่จนกว่าจะผ่านจนโอเคหน้าแรกตรงนี้นะครับ นะครับ บางเครื่องนี่อาจจะเร็วเลยนะครับ ปื๊ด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 วิ่งมาจนจบ บางเครื่องอาจจะช้า แต่สำคัญคืออย่าให้ DFU หลุดเด็ดขาดนะครับ ถ้าหยุดนี่มีหลายปัจจัยนะครับ อันนั้นค่อยทักมาถามเป็นเคสๆไปนะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้หลุด เนี่ยตัวเนี้ยกำลังวิ่งกำลังหานะครับ เนี่ยกำลังหา driver อยู่เห็นไหมครับ ใช้เวลานิดหนึ่ง เนี่ยแบบนี้ครับดูให้ดีนะครับ เนี่ยวิ่งมาถึงนี้แล้ว หมด DFU หาย แล้วขึ้นโลโก้ไม่ผ่านนะครับ หน้านี้ไม่ผ่านเข้าใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าซ้ำไปอีก บางคนอาจจะทำผ่านรอบเดียว บางคนอาจจะไม่ผ่านนะครับ ฟังก์ชันแรกต้องทำให้ผ่านให้ได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านโหมดนี้เนี่ย เราจะแฟลชเอเราจะเราจะบายพาสไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีแก้นะครับ มือใหม่ทำตามได้เลยนะครับ ติดขัดตรงไหนทักมาถามได้ โอเค ขึ้นมาแล้ว กลับไปที่เดิมคืนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย เขาเรียกว่ามัน error นะครับ มันก็เลยหลุดนะครับ เราก็เข้าใหม่อีกนะครับ กดฟังก์ชันเดิมมาแล้วครับ พี ดับเบิลยู มาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มารอดูฝั่งนี้นะดูว่ามันจะรันจนจบไหมฮะ ถ้ารันจบนี่คือสบายเลยนะครับ เป็นบางเครื่องนะครับ ไม่ได้เป็นทุกเครื่องนะครับ สมองสมองมือถือบางทีอันไหนตอบรับเร็วมันก็จะเร็วมากนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ อย่าให้ DFU หลุดเด็ดขาดรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ นานมากนะครับ ตัวนี้นะถือว่านานนะครับเนี่ย เราดูตอนมันรันเสร็จนะครับ อีกมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ตัวช่วยบูต พี ดับเบิลยู เอ็น ก็มีเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ระหว่างรอนะครับอยู่ได้ดี ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ AT Unlock เห็นไหมฮะ นี่ AT Unlock นะครับ ดูก่อนยังไม่ขึ้นมาอีก AT Unlock โอเคกดตัวนี้เนี่ยเปิดขึ้นมาติดตั้งเลย เป็นตัวช่วยบูตนะครับ เนี่ยกด Auto Update ก่อนนะ กด Run ระหว่างรอ Unlock Tool Boot นะครับช้าเกินไปครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยบูตอย่างดีเลยครับเร็วมาก อ่าโอเค Unlock Tool มาแล้วนะครับเนี่ยผ่านแล้วนะครับโอเคทางขวานะ ต่อไปมากดตรงนี้ครับคำว่า boot boot RAM disk นะครับกดเลยนะครับ อ่ารอมันวิ่งนะครับ แล้วก็มาสังเกตที่ฝั่งนี้ด้วยนะครับอ่าไฟล์ RAM disk ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านต้องเข้าโหมด DFU ใหม่ นะครับ ต้องเข้าโหมด DFU ใหม่ อ่าโอเคงั้นเข้าใหม่ งั้นเรารอตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ย มัน error นะครับแบบนี้มัน error เนี่ย พี ดับเบิลยู เอ็น เนี่ย error เอาผมดึงสายออกผมจะเสียบใหม่ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมรอตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้วิ่งปื๊ดเดียวเลยนะครับตอนรันเสร็จนะครับ เนี่ยปัญหามันเยอะนะครับแบบนี้ครับ แต่บางเครื่องถือว่าเร็วนะครับร้อยละสิบที่จะเจอนะครับบอกเลยครับ ร้อยเครื่องเจอแค่สิบเครื่อง นะ แต่ทุกท่านสามารถรันตัวนี้ตัวแรกได้เลยนะ AT Unlock AT Unlock โหลดจาก Google นั่นแหละติดตั้งให้เรียบร้อยแตกไฟล์เรียบร้อยลงเครื่องเลย เสร็จแล้วมาดูตอนเปิด มาแล้วเห็นไหมครับขึ้นหน้าจอแบบนี้ ให้กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับนี่ตรงคำว่า พี ดับเบิลยู เอ็น แล้วก็กดเลือกคลิกเข้าไปเลย ดูข้างล่างนะครับ ถ้าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบ ถือว่าผ่านนะครับ ตอนนี้มันกำลังรันนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมฮะเร็วกว่า Unlock Tool เยอะเลยเห็นไหมฮะ เจ็ดสิบลุ้นเจ็ดสิบให้ได้ครับ โอ้ผ่านครับแบบนี้ผ่านฉลุยครับนี่ นี่แหละเขาเรียกว่าตัวช่วยในการ boot พี ดับเบิลยู เอ็น เป็นขั้นตอนที่หนึ่งของการ bypass iPhone โดยใช้ Unlock Tool นี่เรียบร้อยแล้วครับโอเคแล้วเอาพับลง มาเลยครับกด boot RAM disk เลยครับ ง่ายมาก นี่เรียบร้อยครับ ขึ้นแบบนี้คือครับเริ่มแล้วครับนี่ เห็นไหมฮะ ถ้าบูตตัวแรกไม่ผ่านเนี่ยตัวเนี้ย พี ดับเบิลยู เอ็น ยังไงก็แฟลชไม่ได้ไอ้บายพาสไม่ได้ ไฟล์ RAM disk สามารถโหลดได้กับ เว็บไซต์ของ Unlock ทู นะครับ Unlock ทู ไปโหลดมาแล้วก็ลงคอมไว้แล้วก็มาแตกไฟล์ใส่ ใส่ในโฟลเดอร์ของ Unlock ทู เพื่อที่จะให้โปรแกรมมันไปอ่าน นะครับ โปรแกรม bypass มีเยอะนะครับในโลกนี้เยอะมาก นะครับแต่ผมเลือกตัวนี้ครับเพราะว่ามันสะดวกสำหรับเราเอง โอเคนะครับนี่เกือบเสร็จแล้ว นี่ไอ้เลยครึ่งทางแล้ว ถ้าแบบนี้แสดงว่าผ่านขั้นตอนนี้แล้วนะครับให้มาคลิกตรงนี้เลยครับ Fix Mouse ซ้ายมือนะครับ Fix Mouse สอง ตรงมือถือมันก็จะวิ่งตืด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 แบบนี้เห็นไหมครับอ่าต่อไป มากดคำว่า backup passcode กดเลยนะครับสำรองข้อมูลนี่ เห็นไหมครับมือถือก็จะวิ่งตืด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 แบบนี้เห็นไหมครับ นี่ปื๊ดนี่ พอสำรองเสร็จปั๊บนี่มันจะขึ้นไฟล์สำรองไว้ในคอมเรียบร้อย ถ้าแบบนี้ ผ่านนะครับสำรองได้ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้คือถ้า error ถ้าแดงนี่คือจบเลยนะครับ ต้องทำซ้ำสักสองสามรอบถ้าไม่ได้คือเครื่องนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเค backup เรียบร้อยแล้วมากดตรงนี้ครับ Factory Reset กดเลย คลิปนี้ผมสอนค่อนข้างละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียด ใครสนใจก็ทักเข้ามาถามในในแชท Facebook ได้นะครับ บางที YouTube อาจจะไม่ค่อยได้ตอบ นะ โอเคคอยดูนะครับ อพอมันโอเคแบบนี้เห็นไหมครับนี่เสร็จแล้วนะครับนี่ถ้าขึ้นโอเคแล้วแบบนี้ มันก็จะ รีเซ็ตเครื่องแล้วนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะรีเซ็ตขึ้นมา เป็นหน้าสวัสดีเลยนะครับ เป็นหน้าฮัลโหลสวัสดี ครับก็ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปเพื่อเห็นภาพอีกนะครับ นี่ครับนี่ครับจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะแสดงว่าคอมอ่านระบบแล้วฮะเด้งขึ้นมาที่ สาม ยู ทู แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ส่วนเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วนะครับแสดงว่าเราบายพาส ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านแล้ว นะครับมันมีแค่สองขั้นตอนนะครับทำซ้ำกันสองรอบเท่านั้นเอง นะครับนี่โอเค ขั้นตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับบูตให้จบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ มาดูตอนที่มันเปิดขึ้นมาว่าจะเป็นหน้าไหนนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องก็รีเซ็ตขึ้นมาแล้วนี่ครับจะเป็นหน้านี้ คือติดหน้าสวัสดีขึ้นมานะครับที่เรียกว่าหน้าสวัสดีนะครับ จากนั้นเวลาไปซื้อเครื่องมือสองมานะครับถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเครื่องนี้ผ่านการรีเซ็ตมานะเรียกว่าเครื่อง หน้าสวัสดีนะครับที่สำคัญก็คือเครื่องโปรแกรมตัวนี้นะครับจะบายพาสได้เฉพาะเครื่องที่ไม่ได้ติดแจ้งหาย ถ้าเครื่องติดแจ้งหายเนี่ยบายพาสไปเนี่ย iPhone เด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับล็อกทันทีเลยไม่ได้นะครับ โอเคขั้นตอนที่สองครับกดเหมือนเดิมนะครับกดเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยครับ นะ อ่ามาแล้วครับขึ้นที่ สาม ยู ทู เรียบร้อย เราจะไปใช้ ตัว AT Unlock ช่วยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับกดเลยปั๊บ นะครับนี่คือตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับเนี่ย นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ผ่านครับผมนะ โอเคผ่านการบูตนะครับ ผ่านการบูตแล้ว อ่าพับลงโอเค หลังจากนั้นย่อตรงนี้ลงมาครับมาที่บูตแรมดิสต่อได้เลย ครับง่ายๆไม่ยากนะครับถ้าเข้าใจหลักการ คอมโน้ตบุ๊กขอเป็น ไอ สาม ขึ้นไป นะครับแรมสูงๆหน่อยนะครับถ้าทุกวันนี้ก็แรมห้าเอ้ยไม่ใช่แรมห้าคอยห้าก็ยังดีก็ก็ดีนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงของการบูตแรมดิสรอบที่สองอ่า ถ้ามันรันถึงตรงนี้ได้เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ บางเครื่องเนี่ยวิ่งถึงแค่ ตัวที่สองแล้วน็อกนะครับมีหลายปัจจัยอันนั้นมีหลายปัจจัย เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ โอเคเรียบร้อยกดฟิกเมาส์สองครับ นะครับ ตัวเครื่องก็จะรันตึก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 ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ สุดท้ายกดตัวนี้ครับนี่สำคัญที่สุดคำว่า restore backup บวกนะครับ disable โอ ที เอ หรือ erase นะครับตัวนี้บล็อกการอัปเดตนะครับเครื่องจะกู้ข้อมูลกลับมาคืนแล้วกดเลยนะครับปั๊บ มาที่นี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่กำลังอัปเดตอยู่เห็นไหมครับ รอนะครับรอดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ รอสักครู่ ก็เชิญนะครับท่านที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้วิธีการบายพาสนะครับ ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับนะทำเป็นอาชีพเสริมได้มีรายได้จากการทำโทรศัพท์ การลงโปรแกรมปลดล็อกขายได้นะครับ โอเคมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร รอชมผลงาน ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ครับคลิปนี้นานหน่อยนะครับน่าจะเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมทั้งหลาย นี่ครับบายพาสเรียบร้อยนะครับจบแล้วครับเนี่ยใช้งานได้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปด้วยถ้าคลิปผมดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครสนใจอยากเป็นสมาชิกก็สมัครเข้ามานะครับพร้อมข้อมูลดีๆอยากจะแนะนำต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้การบายพาส iPhone เจ็ด Plus บายพาสซิมให้กลับมาใช้งานได้ ขอบคุณครับ